Mix it then. Go get the whisk.
The whisk อยู่ในนี้นี่
It's in
Where?
You just have to take it out easy.
Where?
เอาเอาไม่ใช่เอา machine บ่
Yeah, that's what I mean, like the whisk.
นี่อยู่ในนี้ลูก
Why can't I mix it?
Open there, open here, open there.
I wanna mix it.
นิ้ว
You're not live, are we?
Live now.
Yeah, we're live.
When?
Now.
It's not live. We're not live right now because like
Where's the whisk thing?
they're gonna watch the video
นี่ไงลูก
Too late.
นี่ไง
Where? Oh.
ตาเสืออีกแล้ว
That's uh.
แมทธิวปิดไว้เดี๋ยวแม่เดินไปเตะอุ้ยอยากสูงเท่านี้จังเลย เอามัน high like this อุ้ยถ่ายรูปกันทำไมหัวแม่หยองจังเลย อะไรเดี๋ยวดี จะทำดีๆนะลูกเดี๋ยวมันซอสเห็นแต่หลัง
Why it's only one?
จะแค่อีกอันหนึงอยู่ในนี้ลูก
Huh?
อีกอันหนึงอยู่ในนี้
The what?
จะที่อีกอันหนึงอยู่ในนี้ ผักโอ้ทำไมทำเป็นล่ะทิวตี้
Because it mixes on its own.
<laughs> เคยทำเหรออ่ะเจสสิก้ามันคืออะไรลูก
Coffee.
ทอฟฟี่หืมหอมจังเลย เขาให้เขาให้ทำนานหรือเปล่าลูก
Uh, like two minutes.
แมทธิวอย่าทำนานนะลูก เดี๋ยวมัน sticky ทิวตี้เดี๋ยวมัน sticky ถ้าเอาทำนานๆแล้วมัน sticky มวนได้เพลินถ้ามันเข้ากันก็พอแล้วแต่ดีแมทธิว play อ่า play gym
What?
แมทธิว play gym นะไม่ใช่ play gym
Oh, I don't play gym. I'm not playing gym.
ไม่ได้ play เหรอ
You don't play it.
Oh, it's coffee colour now.
Yeah, wow.
อย่าไปตั้งอย่างนั้นนะลูก เดี๋ยวมันตกลงมาแตก
It's changed.
แมทธิวอย่าไปตั้งอย่างนั้นมันจะตกลงมาแตกเจสสิก้าเอาออกลูกเจสสิก้าเอา machine ออกมันจะตกแตก โอ้ย บาดเสียวดิถอดปลั๊กออกด้วยมันจะช็อต
Oh, it's too cold.
เอาถอดแล้วเหรอ
Oh, we need it later.
แมทธิวจะไปไหนลูก
I see. Thing.
อืม
Right here to the left of me.
เห็นแล้ว
Mm.
ทำง่ายเหรอกะ
No, this is really bad though. I can't be bothered. I'm hungry.
ทำไม แมทธิว
What?
ล็อก the gate หรือยังอะลูก หรือว่าปิดเฉยๆ
Yeah.
ล็อกด้วยไหม เดี๋ยวมันจะหัก
Just put it on like, I don't know, what, how high is it? Like one eighty or something?
เวลาหมุนหมุนก็ค่อยลูก เดี๋ยวมันหัก
Done. Do I close it?
Yeah.
เอาไปใส่ละรูปหล่อ
Close it. Are you good?
That on purpose. Are you good?
Are you good? Are you good, Jessica? Are you good?
Are you good, Matthew?
Are you good, Matthew? เนาะถ้ามันมีถ้ามันมี island ก็จะเห็นตอนทำด้วย
Oh yeah.
แล้วมันก็จะเห็นตอนทำด้วย มันก็จะเห็นหน้าคนด้วย
Break a hole in the wall then.
อุ้ยมันไม่มี island ไอดากเลย เสร็จหรือยัง ต้องทำ icing ไหมเนี่ย
Do you do a poo on the stick?
อย่ามันจะจิ้มตากันลูก
Oh.
เห็นไหมล่ะมันดื้อ Have Buddha protection ไม่รู้เหรอ
With protection.
อืมใช่ไหมกะ
Yeah.
แสบไหม
Mm.
สุกก็ยังอ่ะลูก
Yeah.
มันก็นิ่มดีแท้ไม่เที่ยว
Yeah, because it just came out the oven. You're supposed to wait like fifteen minutes.
I don't wanna try it.
เขาทำเอ่อหน้ามันไม่ icing เหมือนไม่รู้
Uh, I can't be bothered.